เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังศาลาสี่วัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครในการสวดพระอภิธรรมศพพลตำรวจตรีเขจร ศิริวรรณซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี พลตำรวจตรีเขจร ศิริวรรณเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บิดาชื่อนายเฉลิมศิริวรรณอดีตอธิบดีกรมป่าไม้มารดาชื่อนางละออศิริวรรณ จบชั้นมัธยมศึกษาที่วชิราวุธวิทยาลัยและเข้าศึกษาต่อคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเริ่มเข้ารับราชการกรมตำรวจปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยผ่านการอบรมหลักสูตรนายร้อยตำรวจ ชีวิตข้าราชการตำรวจส่วนใหญ่ได้ปฏิบัติหน้าที่ทางภาคใต้และได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง โดยตำแหน่งสุดท้ายเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าตลอดชีวิตของพลตำรวจตรีเขจรเป็นคนรักครอบครัวรักเพื่อนใช้เวลาหลังเกษียณอายุราชการในการทำบุญกุศลและทำทานเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลอดีตข้าราชการระดับเก้ากรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันได้รับพระกรุณาธิคุณจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นที่ปรึกษาโครงการ To be Number One และเลขาธิการมูลนิธิ To be Number One มีธิดาสองคน